โอ้ยละฝ่าเอ้ยฝ่าห้องโยน วัดหนองโพนเอาบุญใหญ่ ขอโมทนาร่วมปัจจัยศรัทธาไทยเจ้าพี่น้องหลับร้องใด แม่นกุศลเด้อละน้อย ละนา ละพี่น้องเอ๋ย ขอเฉลยให้หูถูกหมู่ไทยเฮา เอากุศลผลท่านสื่อสารให้มันแจ้ง ขอแสดงอีกครั้งรวมพลัง เอ่ยตั้งต่อ ว่างศิลาเลิกอุโบสถวัดหนองโคนี้แล้วก็ขอให้แม่นจื้อจำ วันที่หนึ่งพฤษภา หกห้าเด้อขอย้ำพิธีกรรมอันยิ่งใหญ่ ไปห่วมงานให้ได้เอวันนั้นแม่นอย่าลืม สาธุเชิญปราบปลื้มพระเทพปริยัตยาจารย์เป็นประธานในงานฝ่ายสงฆ์ก็คงรู้ ท่านเอ็นดูเหลือล้นการกุศลได้สร้างโบสถ์โปรดญาติโยมในครั้งนี้สิดีแท้แม่แน่นอน ขอเชิญไปรับตอนอดีตรัฐมนตรีเป็นผู้มีศรัทธาบารมีโอ้ยสูงล้นปนาท่านโสพล สารำเด้อท่านขอกราบการ อีกครั้งหนึ่ง ซุ่มพี่น้องปลาปลื้มโอ้ยงานนี้แม่นขากหลาย เป็นประธานทั้งค่ายทั้งฝ่ายสาธุชน ขอกุศลความดีเกิดเป็นสี สุขล้น ขอร่วมพ้นในครั้งนี้ ทางหนองโคนโนนสวรรค์นั่นละแม่ บ้านม่วงเจริญกะบอแผ่ดูแลให้แม่นดังกัน ละพรามเชตะวันในมือนั่นก็สำคัญคักเอานี้ ที่มาทำพิธีบวงสรวงว่างศิลาเลิกเบิกฟ้าในข้านั้นแม่นดังกัน เทพเทวันทุกสันฟ้าอัญเชิญมา ทั่วสารทิศ สิประสิทธิ์คิดอันใดก็สิได้สมเจ้าปรารถนา ละยาสิลืมเด้อแม่ป้าเอาอา โอ้ยหน้าบ่าว ถึงผู้สาวผู้แส่ซอยเผยแผ่ว่าสงสาร กำหนดการขอย้ำขึ้นหนึ่งคำเดือนหก ยกเอามาเป็นวันดีตั้งบายสี บวงสรวงไทย ศรัทธาไทยยังใส่เลื่อม ขอเชิญเด้อ ขอบอกข่าว ได้ยินแล้ว ใจดียาวยาวเช้าน้องหงเด้อพี่น้อง ฉลองรวม แม่นหัวบุญ ฉลองรวม แม่นหัวบุญเด้อละน้อย ละนา วันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าขึ้นหนึ่งคำเดือนหก ขอเชิญพี่น้องรวมบุญ วางศิลาฤกษ์อุโบสถวัดหนองโคลนด้วยความพร้อมเพรียงกัน พิธีเริ่มตั้งแต่หกนาฬิกาเก้านาทีเป็นต้นไปครับ